พร้อมก้าวเข้าสู่สถานบำบัดสุขภาพจิตของเด็กที่ถูกทิ้งร้างใน Dark Pals สถานที่แห่งนี้เคยสดใสล่าเริงและอบอุ่น แต่ตอนนี้มันกลับบิดเบี้ยวไปตามกาลเวลา คุณจะได้สำรวจพื้นที่น่าสะพรึงกลัว และไขปริศนาที่ใช้ตรรกะและสภาพแวดล้อม เพื่อหลบหนีจากมาสคอตสุดวิปลาส โอ้น่ากลัวมากเลย <laughs> ทำไมมันน่ารักจังวะ สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่เกม Dark Pals The One Floor โอเค ไปลุยกันเลยครับผม เอ้ย มาแล้ว โว้ว เราอยู่ที่ไหนเนี่ย เหมือนจะลงลิฟต์มานะฮะ อือหือ แล้วภาพยังแจ่ม โอ้โห แม่นึกถึงเกมล่าสุดเลยอ่ะ เกมอะไรนะ <laughs> เกมฝีมือคนไทยซะด้วย เออ Rainbow Gate ใช่ คล้ายๆเลยนะเนี่ย โอเคครับมา ยังไงต่อเนี่ย เฮ้ย หวัดดีจ้า อุ๊ย <laughs> น้องขอกอดหน่อย ขอกอดหน่อยครับ อุ๊ย น่ารักจังเลย อุ๊ย <laughs> หมามาโอเอลูกเอ้ย ทำไมมาอยู่คนเดียวเนี่ย โอ้โหแล้วน้องมีเต็นท์ส่วนตัว <laughs> เล่นกีตาร์ด้วยเหรอ เนี่ยกีตาร์เนี่ยมีหกสาย แต่ถ้าเกิดมีสี่สายเนี่ยก็จะเป็นอาคูเลเล่ อาคูเลเล่ก็จะมีสายหนึ่งสายสองสายสามสายสี่นะฮะ สายสี่ก็จะเป็นพุทธมณฑลสายสี่เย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 ่เฮ้ยมีเป้าด้วย เฮ้ย โอ้โห มีวงออเคสตรา ตรงนี้ก็มีครับ เสียปะโอ้ไม่เสีย อ่า <laughs> แล้วนี่แบบหน้าดำเลย อ่ะพี่เดี๋ยวผมแต่งหน้าให้พี่นะครับ เออหน้าดูหมองคล้ำขึ้นเยอะเลยช่วงนี้ วู้ เอาเรื่อง อะไรเนี่ย Welcome to Upward คุณกำลังก้าวเข้าสู่โลกใบใหม่ กรุณาเก็บของเล่นชิ้นโปรดของคุณเอาไว้กับตัวตลอดเวลา เพื่อรับประสบการณ์นี้ให้มากที่สุด หมายเลข number ของคุณคือ สิบหก นะครับผม อ๋อแล้วก็ยิงเหรอ นี่แต้มด้วยหมึกครับ เออ ประทับด้วยน้ำหมึก <laughs> เอ้า อย่าทิ้งน้องดิ เอาอะไรอ่ะ เอ้า ถือไปสองอันไม่ได้เหรอ เอาชิบหายแล้ว เอ่อ ต้องทิ้งน้องไว้ก่อนน่ะ เอาตั๋วไว้ไหน อ๋อใส่นี่ โอเคเอาเก็บน้องมา <laughs> โอ้ถือสองอันไม่ได้ แล้วเมื่อกี้แบบขว้างน้องหัวทิ่มเลย เหมือนไม่ใยดีน้อง
Welcome to a world of imagination!
ยินดีต้อนรับสู่โลกในจินตนาการ
A world of hopes and dreams, a place your child will always remember.
โลกที่เปี่ยมไปด้วยความหวังและ ความฝัน สถานที่ ที่อยู่ในความทรง จำของเหล่า
They will build, they will climb, they will never stop.
เด็กๆ ตลอดไป พวกเขาจะ สร้างพวกเขาจะปีน ป่ายพวกเขาจะไม่หยุด
For hopes too high to ever drop.
เพื่อสร้างความหวังให้สูงขึ้นแม้จะ
Because here at Upward, the only way
หล่นลงมา เพราะนี่คือ upward และ ทางเดียวก็คือต้องขึ้นเท่านั้น
is up.
ขึ้นเหรอ ไม่มีปีกอะดิจะขึ้นยังไง โอ้โห อันนี้คือสถานบำบัดจิตของเด็กเหรอ <laughs> ทำไมเหมือนสวนสนุกเลยวะ เออ นี่ถ้าไม่บอกผมนึกว่าสวนสนุกนะเนี่ย เฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้ มีบอลด้วยครับ ต้องเล่นบอลเหรอ ยิงเข้าโก โอเค อ่ะ เตะบอล เอ้า เตะไม่ได้ ไม่มีตีน นี่กูลอยได้เหรอเนี่ย <laughs> อ๋อ ต้องยิง ไม่แน่จังหวะนี้ผมเลี้ยงบอลเข้าไปตรงหน้าประตูแล้วครับ เราจะยิง side kick เข้าไป เอ้า มีคนรับได้ครับผม number อะไรก็ไม่รู้ แต่จังหวะนี้ ผมได้ฉีกบอลเข้าไป ฉีกบอลเข้าไป จังหวะนี้ยิงเข้าประตูไปแล้วครับผม เย้ วู้ เงียบจัง <laughs> ปกติมันต้องมีเสียงตบมือเสียงพลุไม่ใช่เหรอ โอ้โห ทำไมมันเงียบเงียบ เออ มันล้างได้ไงอะ ล้างไม่สะอาดด้วย แปลกๆ อันนี้คืออะไรครับ ต้องต้องขึ้นเหรอ อ๋อ เป็นยานบิน ฮึบ มา และประเด็นคือมันยังใช้ได้อยู่นะ <laughs> แล้วไงเนี่ย อ๋อ ต้องยิง อ๋อ ต้องยิงไฟ ต้องยิงไฟ นี่ ยิงให้ดับ ยิงให้ดับ โอ้โห สบาย สบาย นี่ มาดิ เฮ้ย ปั๊บเข้าให้ ดับหมดเลย วู้ เอาเรื่อง อ่ะลงเลย แค่เนี้ย เพื่อ <laughs> อะไรเนี่ย ไม่เห็นมีอะไรเลย โอ้ สนุกจังเลยครับ เฮ้ย ปากระป๋องให้ล้ม โอ้โห เกมงานวัด ผมนี่โคตรเซียน อ้าว แล้วกดเล่นยังไงอะ อ๋อ หรือยิงเลย อ๋อ ยิงเลย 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 ปับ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 นี่ หมด หมดถาดครับ <laughs> หมดเลย นี่ยิงยิงซ้ำด้วย เออ เดี๋ยวผมแต่งร้านให้นะ ร้านมันดูหมองคล้ำมากเลยอะ นี่เดี๋ยวแต่งร้านให้ ร้านจะได้ดูแบบมีสีสันหน่อย สีดำทมิฬ แค่นี้เหรอ จบแล้ว อะไรวะ
Congratulations!
ยินดีด้วย
Grab your favorite toy and let the tour begin.
อย่าลืมเก็บของเล่น ของคุณตลอดทัวร์นะ
Have fun, kids!
ขอให้สนุกนะเด็กๆ เฮ้ยผมไม่เด็กแล้วนะ ผมไม่เล็กแล้ว ผมใหญ่มากเลย <laughs> เฮ้ยไอหมานี่แน่ๆเลยเนี่ย ในในหน้า stream อะเออใช่เลย ไอหมาหัวโต เฮ้ยแต่มันน่ารักนะ <laughs> แต่ต้องมาดูว่าในนี้มันจะน่ารักอย่างที่ใน stream มันขึ้นหน้าปกหรือเปล่า เออมันดูแบบตาแบวมากเลยอะ แต่ก็ยังว่าแหละหน้าเนื้อใจเสือนะครับ อันนี้คือหน้าเนื้อใจหมา อ้าวทางนี้ไม่ใช่เหรอ ทางไหนวะ โอ้ ทางนี้หรือเปล่า โอ้ยทางเดินเป็นสีสันด้วย ทำไมเพลงมันดูเศร้าๆจังวะ <laughs> นึกถึงเกม The Last of เฮ้ย มาแล้ว อุ๊ยน่ารักจริงด้วยวายอุ้ยอะไรอะ น้องโอเยอะ โอ้โหหัวเบ้อเร่อเลย อุ้ยแล้วเมื่อกี้แบบ <laughs> มาโคตรน่ากลัว อะไรอะ อ๋อเปลี่ยนสีเหรอ เยสเป็นสีเหลืองแล้วโอ้โหดีเลย ดีเลยครับ อันนี้ขึ้นได้ใช่ปะ อ้าวขึ้นได้ เพิ่งโหลดมาสดสดร้อนๆเลย เฮ้ยระบายสีแน่ <laughs> อ้าวยิงสิส้นตีนติดคอเหรอลูก อ๋อต้องชาร์จ อ๋อ โอเคโอเค นึกว่าต้องคลิกขวาเมื่อกี้ โอเคกดค้าง โอ้เป็นการแบบยิงรัวๆนะครับเฮ้ยนี่มันห้องสมุดนี่หว่า โอ้กระดาษปลิวว่อนเลย เฮ้ย เสียงใครหัวเราะ ตลกตรงไหนเนี่ย มันน่าตลกเหรอไอ้สอง โอ้หนังสือเบลเลอร์เลยครับ ใครมันกล้าอ่านวะเนี่ย <laughs> ปวดหัวตายห่า นี่ยิงลูกโป่งแม่งเลย ยิงทำไมก็ไม่รู้แต่ขอยิงไว้ก่อนเผื่อได้ trophy achievement unlock ต้องหาทางลงสินะนี่ไง ลงเลยสไลด์ ไปครับนี่ ฟับ อือสวัสดีครับ มีใครอยู่บ่ โอ้โห หนังสือเบลเลอร์เลย จะหล่นทับหัวไหมเนี่ย หึ อะไรอะเอกสารเหรอ อ๋อไม่ใช่ เอ้ย เป็นกลไกว่ะเฮ้ยอะไร เสียงอะไร เฮ้ย มันอยู่ข้างบน เฮ้ยแต่ว่ามันให้สีเหลืองกับเรานะ ผมว่ามันน่าจะมาดีว่ะ คือถ้ามันมาร้ายผมว่ามันก็น่าจะกระโดดกัดหัวแล้วล่ะ นั่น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 แห่แห่แห่ใหญ่เลย โอ้ยมันอยู่เหนือหัวเราโอเค ยังไงเนี่ยยังไงเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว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 ขอกลับแป๊บหนึ่ง อ้าวกลับไงวะเนี่ย ชิบหายละ โอ้ต้องไปต่อเมื่อกี้เหมือนจะมีให้เราละเลงสีด้วยนะเมื่อกี้ แต่ต้องหาทางกลับก่อน เฮ้ย ใครอะ เอาหายไปแล้ว เมื่อกี้เหมือนจะเห็นวิญญาณนะ อะไรอะเสียงอะไรวะ เอ้ยอยู่นี่ โอ้โห น้ำลายสอเลยนะ หิวมาจากไหนเหรอลูกฮะ กินสีก่อนไหมนี่แน่เอาสีไปกินก่อนเลย <laughs> เวรกรรม ไหนขอดูชัดๆหน่อยอ้าว หายไปแล้ว ไวซะด้วยนะวิ่งโคตรไวเลยโอ้มันเหมือนกับเป็นกลไกที่เราต้องหาทางไปให้ได้อะ เฮ้ยข้างในมีสี สีแดง ต้องหาทางไปครับ ไปเอามาให้ได้นี่ปะ โอเค ปึ๊บ เรามาตรงนี้ ตรงนี้มีสีฟ้าด้วย แต่จะไปยังไง ทางนี้ก็ไปได้ ไปได้สองทาง ถ้าเกิดว่าเรามาทางนี้ เราก็จะมาโผล่ตรงนี้เหรอ โอ้ยยากอ่ะ <laughs> ทำไมมันยากจังวะ เอ้ยนี่ไง โอเค <laughs> กว่าจะได้ เย้ยอะไรว้ายโอ้โห เอา ช้าใส่เฉย อะไรเนี่ย จู่ๆก็ดุ <laughs> บ้าไปกันใหญ่แล้วเมื่อกี้ โหตกใจหมดเอาเราต้องทิ้งน้องว่า เอ่อรอก่อนนะเดี๋ยวมารับ แป๊บหนึ่งนะ เหมือนต้องกุญแจไปไขตรงไอ้ตุ๊กตาหมาที่มันเปื้อนสีฟ้านะครับ โอเค เดี๋ยวก่อนนะ รอก่อนนะเจ้าน้องปลาหมึกสักครู่นะ เออช่วงนี้เราเป็นอะไรก็ไม่รู้นะแบบว่าเราอยู่แต่กับปลาหมึกอุ้ยน้องตามมาด้วยโอ้โหน่ารัก <laughs> ดีเลยดีเลยเออจะได้แบบไม่ต้อง เดินไปรับนะครับ เฮ้ยเจ๋งว่ะ เออดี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 เออช่วงนี้เราเป็นอะไรไม่รู้นะอยู่แต่กับปลาหมึก มา เกมที่แล้วก็ปลาหมึก นี่ไง ได้มาแล้ว มา เจ้าน้องมานี่เลย ยัดแม่ง โอเคทีนี้ก็ได้สีฟ้าแล้วครับ จากนั้นเราก็จะมาละเลงตรงนี้สินะ เอ่อ ต้องหาทางอ้อมไป เราต้องหมุนตรงนี้ก่อน แล้วก็ น่าจะต้อง กลับ ทางนี้หรือเปล่าเอ้ยไม่ใช่ดิ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ผิดทางแล้ว หมุนหมุนนี่หมุนนี่หมุนนี่เออ ถูกต้องแล้ว <laughs> กูจะวิ่งไปไหนวะเมื่อกี้นี้ เอาละพาดปุ๊บปุ๊บปุ๊บเรียบร้อย <laughs> ได้สีแดงแล้วยัดเลย เฮ้ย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  ไง อ้าวไม่พอใจแก้ puzzle ได้นี่ไม่พอใจเหรอ โอ้โหก็คนมันฉลาดอะทำไงได้ <laughs> ทางนี้เลย มังกรอยู่นู่น หมุนตรงนี้ต่อ แล้วก็ไปทางนี้ แล้วก็หมุนทางนี้ เรียบร้อยถึงที่ ฮึบ ฮะ เสร็จ
Please be seated. The movie will start soon.
นั่งที่ก่อนได้เลยครับหนังจะเริ่มฉายแล้ว หนังอะไรอ่ะหนังโป๊เหรอ ได้เลย มา จองที่นั่งแถวหน้าเลย ขอ ต้อนรับสู่ Upward
Welcome to Upward, where the only way is up.
สถานที่ที่มี แต่ ทางเดียวคือทาง
We offer a new hope for children who want to live a better life.
ขึ้น เรา ยินดีจะมอบ ความหวังให้แก่เด็กๆ
Upward's a place where they become the best versions of themselves.
Upward คือสถานที่ที่เด็กจะได้กลายเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดเพราะ
It's a place of hopes and dreams, a place your child
มันคือสถาน ที่ที่เต็มไปด้วยความหวังและความฝัน
always remember.
ที่ที่จะอยู่ในความทรงจำพวกเขาตลอดไป อู้สวัยเลย <laughs> อะไรวะแค่เนี้ย โอ้โหหนังโคตรสนุกเลยครับให้เลย ไอ เอ็ม บี เก้าจุดเก้าจุดเก้าจุดเก้า เต็มสิบเหมาะแก่เด็กแล้วก็เยาวชน ผู้ใหญ่ดูได้เด็กดูดีนะฮะ หนังหนุกมาก เฮ้ย เหมือนจะมีพลังงานบางอย่าง เอ้าอะไรเนี่ย เหมือนจะเสีย เฮ้ย เดี๋ยว ใครอะ เออ ทำไมในทำไมในกล้องมีอะ เอ้า หายไปแล้ว นี่ชิบหายแล้วกูปิดประตูได้ไหมเนี่ยปิดก่อนเออ <laughs> เดี๋ยวยุงเข้าอ้าวตรงนี้มีฟิล์มว่ะ ต้องเล่นฟิล์มสินะ ปาน้องหมึกตามมา อ๋อเมื่อกี้คือ intro เหรอที่ฉายเมื่อกี้ อ๋อไม่ใช่หนังจริงครับเราต้องหาหนังจริงใช่ปะ มันน่าจะมีที่เก็บฟิล์มนะ ที่เก็บฟิล์ม แถวนี้ไหม ไม่มี หรือตรงนี้ ตรงนี้ก็ไม่มี เอกสารเต็มเลยโอ้ยอยากย่ายเต็มเลยอ๋อนี่ไงเจอแล้ว ฮ่า เจอแล้วครับ ทีนี้ก็ใส่เข้าไป จากนั้นก็ สับคันโยก เรียบร้อย กดปุ่มด้วย เออโอ้โห
The movie will start soon.
มันจ้าซะเหลือเกิน <laughs> วิ่งเลย ตาเกือบบอด ดีนะใส่แว่นออฟตัสเฮ้ย เดี๋ยว ทำไมมันเละอะ ตอนแรกก็เละอยู่แล้ว นี่เละกว่าเดิมอีก มันมีตุ๊กตาไดโนเสาร์ตรงนี้ด้วยนะ มันหายไปไหนอะ ชิบหายแล้ว แปลกๆแล้วเนี่ย แปลกๆแล้ว
Welcome
ขอ ต้อนรับสู่เป้าหมายใหม่ของคุณ
to your new purpose. Upward is not a choice.
Upward ไม่ใช่ทางเลือก
It's a solution.
มันคือทางออก
You are not broken.
คุณไม่ได้แตกหัก
You are incomplete.
คุณแค่ยังไม่สมบูรณ์
Compliance is comfort.
การปฏิบัติตามคือความสบายใจ
Resistance is inefficient.
ต่อต้านไปก็ไม่เกิดประโยชน์
Every action will be observed.
ทุกการกระทำจะถูกจับตา
Every thought will be analyzed.
ทุกความคิดจะถูกวิเคราะห์
And every response
และทุกการตอบ สนอง
will be corrected.
จะได้รับการแก้ไข
You will learn to play our way.
คุณจะได้เรียนรู้ในแบบของเรา
<laughs> You will learn to love.
คุณจะได้เรียนรู้ที่จะรัก
You will perform.
คุณ จะได้เป็นนักแสดง ไอ้ฟันเหยินเนย
Submit.
มึงนี่มัน
Conform.
ตัวร้ายใช่ไหมเนี่ย
Consume.
ตัวร้ายชัวร์
Perform.
perform
Submit.
แปลกๆแล้ว
Conform.
แปลกๆแล้วไม่อยู่แล้ว
Consume.
กูไปดีกว่า
Perform.
เอ้าน้องหมึกอะเอ้าน้องหมึกไปไหนอะ
Submit.
อ๋ออยู่นี่โหเกือบเกือบแล้วกูเมื่อกี้ <laughs> เกือบจะลืมแล้วเกือบจะลืมน้องแล้ว
Submit. Conform.
ดีนะกลับมารับก่อน
Consume.
เฮ้ถึงว่าทำไมมือมันว่างๆ
Perform.
เม่เราจะไม่พลากจากกันนะน้องนะ
Submit. Conform.
เราจะตัวติดกันเป็นตังเมตลอดไป ทางนี้เปล่าวะ ตุ๊กตาเต็มเลยนี่ไงตุ๊กตาตอนแรกอยู่ในโรงหนัง มาอยู่ข้างนอกหมดเลย เต็มเลยเนี่ย ตรงนี้ไปไม่ได้ ประตูเฮ้ยแม่ง โว้ว ชิบหายแล้ว อะไรวะ เฮ้ยตุ๊กตา ทางนี้หรือเปล่าทางนี้หรือเปล่าไม่ใช่มันล็อกอยู่ นี่หรือเปล่า นี่หรือเปล่าเฮ้ยเข้าปิดนี่ ล็อกเลยเอ้าอย่าเพื่อ Dark Pals โอ้จบแล้ว demo มีแค่นี้นะครับโอ้โห แค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว <laughs> ให้ตายเถอะ โอเคครับก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับ demo Dark Pals The One Floor นะครับผมช่วงนี้ก็เกมเนื้อเรื่องยังไม่มาเนาะ <laughs> ยังเป็นเดือนที่ยังเหงาๆอยู่อยู่เหมือนเดิมนะครับรอเกม อาร์ อี Requiem นะครับผมที่จะมาในวันที่ยี่สิบเจ็ดแล้วกันนะครับช่วงนี้ก็เสพ demo เสพเกมฟรีเกมราคาถูกไปก่อนแล้วกันนะครับเกมเนื้อเรื่องแบบเป็น part เป็น part เนี่ยมันยังไม่มาไงมันอีกสักพักหนึ่งเลยนะครับอาทิตย์หน้านะรอกันไปก่อนนะครับช่วงนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับผมช่วยกันกดไลค์หน่อยนะครับผมอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่นะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับไว้เจอกันครับ